สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับสตอรี่สาวดอยนะคะ ทุกคนวันนี้ซีจะพาทุกคนมา <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเตรียม มีผักชีมี ต้นหอมนะคะพริกหรือมะนาวพริกไทยชูรสเกลือรสดี แล้วก็นี่เลย นางเอกของเรานะคะ ไก่จ้าตูดใหญ่ ๆ แล้วก็ครกของเรานะคะทุกคนไปตำ พริกไทยกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเตรียมพริกไทยนะคะ เห็นกันหรือเปล่าอุ้ย ใส่เกลือด้วยนะคะ มันจะได้เค็มๆ นี่ ผสมเลยจ้า ทีนี้นะคะทุกคนเราจะต้อง หั่นไก่ออกให้มันแบบว่าเขาเรียกหั่นไก่ออก อ่ะเฉือนๆให้มันแบบว่า บางๆนะคะจะได้สุกง่ายๆ นี่นะคะ เราจะไม่ใช้อะไรเยอะเลยค่ะใช้แค่เกลือรสดีแล้วก็พริกไทย เป็นสูตรที่แบบไม่เหมือนใครนะคะ <laughs> ตรงอกมันจะแบบ เนื้อเยอะใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องหั่นให้มันแบบว่า ลึกๆข้างในมันจะได้สุกนะคะเพราะว่า นี่ ทีนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เยอะๆเลยค่ะจะได้แซ่บๆ นี่เลย ให้ทั่วๆเลยค่ะ น่าจะเค็มนะดู <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะอร่อยหรือมันจะเค็มหรือมันจะเผ็ดนะคะ เอาให้หมดเลยค่ะเสียดาย เรียบร้อยค่ะ ตัวใหญ่ไปนะคะทุกคน หั่นครึ่ง มีดเราอันน้อยนิด แน่ ได้แล้ว นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราเตรียมไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจุดไฟนะคะ นี่เราไม่ใช้ไฟแช็กนะคะ แต่ว่าเราจะใช้แมกนีเซียมนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้จากพี่หญิงนะคะ หรือว่าช่องของเพื่อนนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน วันนี้เราเลยมาลองทำกันดูนะคะ ว่ามันจะเห็นผลไหม ถ้าไม่เห็นผลเราจะไปเรียนใหม่นะคะ นี่ค่ะ ขยี้มันให้แบบมันละเอียดนะคะ มาดูกันว่าจะติดไหม โอเค สำเร็จไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแบบม้งๆ ดอยๆ คนดอยนะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยค่ะ ใส่พริก ใส่เกลือ ใส่ชูรส อุ้ย ใส่ผักชี นี่ค่ะทุกคน ได้แล้ว เหลือผักชีนะคะ หอมผักชี เราไม่มีเขียงค่ะทุกคน ใช้ให้เป็นประโยชน์ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราหั่นผักชีเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือแบบสูตรม้งๆ นะคะ คือไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ใส่พริก ใส่หอมผักชีจบ เกลือนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย ทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมไก่ แล้วก็เตรียมบ้องนะคะ สำหรับเราจะเอาไปนึ่งไก่นะคะ ก่อนอื่นก็คือเราเทน้ำไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ไก่ลงไปเลย ซึ่งไก่มันตัวใหญ่หน่อยนะคะ เราก็เลยผ่าครึ่งค่ะทุกคน ยัดลงไปเลย โอเค โอเคค่ะทุกคน เรารอดูนะคะ ว่าตอนที่แบบเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง จะสุกหรือไม่สุกนะคะ เรามาดูลุ้นอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็แบบระหว่างที่เรารอไก่นะคะ เราก็จะมาลองชิมนะคะ นี่คือยาดอง <laughs> หรือว่าบ๊วยดองนะคะ บ๊วยดองเหล้านะคะทุกคน ดองไว้ตั้งแต่ปี 65 วันที่ 21 มีนา 65 นะคะ แล้วก็วันนี้ 66 เนาะ 66 เดือน 5 นะคะ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เป็นครั้งแรกของการกินเหล้าบ๊วยดองนะคะ เหล้าบ๊วยปะ มาลองกัน ไม่เคยกินเลยค่ะ และนี่ก็คือจอกของเรานะคะ เขาบอกว่านะคะ ก็คือตักมาเลยลูกหนึ่ง ตักมาเลยลูกหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เหล้า นี่นะคะ ก็บี้บี้ บี้บี้มันไปเลยค่ะ จะได้รสชาตินะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็สูตรของซีนะคะ ซีจะใช้เป็นลิ้นจี่นะคะ เป็นไซรัปลิ้นจี่เนาะ ไปนิดนึง เอากลิ่นนะคะ เอากลิ่น หรือว่าใครชอบแบบชอบหวานก็เติมน้ำเชื่อมเอานะ แต่ว่าเราก็คือแบบเราเอาความหวานจากไซรัปพอแล้ว นี่ก็ใส่ นี่เลย ใส่อีกนะคะนิดนึง แล้วก็คนๆ ค่ะทุกคน น้ำแข็ง ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว นี่เลยค่ะทุกคน คนนะคะ คนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้ว เราลองมาชิมกันนะคะ แหม จะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศก็ให้มากเลย อร่อยมากค่ะทุกคน ไม่เมาไม่รู้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะ กลิ่นหอมมาก ดูใกล้ๆ เลยค่ะ โอ้โห ทุกคน ว้าว เราขอชิมก่อนเลยแล้วกัน อุ๊ย ลงไปแล้วอ่ะ โอเคค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน ไป โอ้โห ทุกคน ได้แล้ว บอกเลยว่าเปื่อยสุดๆ เลยนะคะ น่ากินมาก น่าลองมากเลยทุกคน แต่ร้อนไปหน่อยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ทุกคนมา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อ๋อ มาทำไมเนี่ย ไปเลย ไปเลย นี่ค่ะทุกคน ดูน้ำพริกของเรานะคะ อร่อยสุด นี่ทุกคน โอ้โห อ้อ ร้อน จิ้มไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน บอกเลยว่าอร่อยมาก กินกลางป่า โคตรอร่อยอ่ะ ตูดอยู่ไหน หาตูดก่อน อ้อ ร้อน จะแย่งฉันกินเหรอเธอเนี่ย ลองดู อ้อ ร้อน อร่อยมากทุกคน นี่ ดู อย่างกับแบบว่า ต้มให้เปื่อย ดู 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 ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋น อร่อยมาก อย่าเพิ่งหิวนะคะ ใครอยากกินนะ เอาไปทำเองนะคะ ง่ายมากๆ เลยทุกคน แต่อาจจะรอนานหน่อยนะคะ ตั้งแต่เรามายังไม่มืดนะคะ จนตอนนี้มืดแล้ว อื้อหือ ชื่นใจจริงๆ เลย แค่นี้ โอเคค่ะทุกคน คือแบบเราอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็เราจะขอดื่มนะคะ เหล้าบ๊วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ กดติดตามซีไว้เลยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ แล้วก็เราจะไปทำอะไร